สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำหมักสะเดาผมนะครับ อืมกลิ่นแรงมาก นี่ครับ น้ำสะเดา ส่วนผสมก็มีใบสะเดานะครับ ห้า ห้ากิโลนะครับ แล้วก็น้ำ น้ำหมักชีวภาพ อี เอ็ม นะครับ หนึ่งลิตร ผสมกับ ผสมกับกากน้ำตาลอีกหนึ่งลิตร แล้วก็ น้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรนะครับ หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ เข้มข้นมาก นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปฉีดต้นไม้ดูนะครับ ผมครับ